ปีนี้เป็นปีเถาะกระต่าย เราทั้งหลายให้มีใจเป็นกุศล นึกถึงกระต่ายตัวหนึ่งที่บำเพ็ญตน สลัดขนแล้วกระโดดเข้ากองไฟ หวังให้เนื้อตัวเองเป็นอาหาร เป็นบุญทานแด่ยาจกด้วยใจใส แต่เพลิงนั้นไม่เป็นเหมือนอย่างใจ ไม่เผาไหม้เพราะว่าเป็นไฟเย็น เพราะเป็นไฟที่เกิดจากอิทธิฤทธิ์ เกิดด้วยจิตของยาจกรูปยากเข็ญ มีร่างกายอันสะพรั่งด้วยเส้นเอ็น แต่ท่านเป็นท้าวสักกะแปลงตัวมา มาลองใจพระบรมโพธิสัตว์ เห็นท่านตัดใจทำทานไม่ห่วงหา ไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึงไม่นำพา ขอเพียงว่าให้ได้บุญแม้วางวาย ท้าวสักกะ จึงเอายอดภูเขา ต่างดินเหลาสลักรูปบนจันฉาย รูปนั้นใหญ่เต็มดวงเป็นลวดลาย ของกระต่ายอยู่บนนั้นชั่วกัปกัลป์ นึกดังนี้ใจเราจะปลื้มปลื้ม จะไม่ลืมสร้างบุญจนดับขันธ์ ให้ผลงานเราคงอยู่ชั่วกัปกัลป์ เหมือนกระต่ายบนดวงจันทร์กลางฟ้าเอ่ย